โอ้ตัวยาวแท้ มังกรทอง ใหญ่นั่นเนาะ มังกรทอง ตัวเพิ่นไปมือเว้นตัวน้อยๆนึงนะตัวเพิ่นเข้าไปในบ้านแล้วเนาะตัวใหญ่เด้เนี่ย เขาก็ได้ปวดกับปอดไล่อยู่เลยเนี่ย โตกำลังออกจากถ้ำมา มังกร
ว้าวเจมีสองตัว เอาก่อนก่อน
นะครับเดี๋ยวเราจะนำสิงโตและมังกรไฟมาหามงคลนะครับเดินทางสักการะ นะครับบรรดาองค์เทพต่างๆนะครับทุกๆพระองค์ นะครับและหลังจากนั้นเราจะเปิดทำการแสดงให้รับชมกันเลยครับผม
เด้อเฝ้ามาเด้อให้พาลูกพาหลานมาเบิ่งสิงโตมังกร ไลฟ์สด ไลฟ์สดบ่ได้ งานงิ้วค่ะ โตกำลังทำการแสดง
นั่นอีกก็นึงติดไฟแล้ว อีกก็นึงติดไฟแล้ว
มาขอถอยดาก
อีกก็นึงมีไฟแล้ว
นั่งลงแล้ว เนี่ยยับที่แล้วล่ะใกล้โพด ตายได้ ใกล้โพดเขาก็ได้เขาก็ได้แดนหลักเขาก็ได้ออกมา เออเดี๋ยวเขาบอกยับก็ยับ นั่งสะก้อนเป็นระเบียบ นั่งสะก้อนเป็นระเบียบ เดี๋ยวก็ขาดเขาก็
เอาสวยจังเลยเจเจ เอารองเท้า ห้อง
มีไฟพร้อม
สวยมากอ่ะ ว้ายทำไมนั่งเลย
นะครับตอนนี้ระดับสิงโตนะครับและพญามังกรไฟนะครับทำการสักการะ บรรดาองค์เทพต่างๆทุกๆพระองค์ นะครับ
งามบ่ครับเจเจ งามบ่ งามบ่ครับ งาม แม่เด็กตัวนึงอยู่นั่นเนี่ย
ฮะ โอ้ยตัวหนึ่ง มีหลายตัวตัวนู้นตัวหนึ่ง สวยมากอ่ะ
และตอนนี้การนำพญามังกรไฟมหามงคล ทำการสักการะ นะครับเพื่อจะได้ทำการ นะครับหลังจากนั้นเราจะเปิดทำการแสดงให้ชมกันในเวลา สิบเก้านาฬิกาอีกไม่นานเกินรอครับ สิบเจ็ดนาทีพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับและท่านนายกของเรามารับชมด้วยตาตัวเองกันเลย นี่ครับความสวยงามของพญามังกรไฟมหามงคล และพญามังกรไฟ ได้เดินทางเข้าไปสักการะ องค์เทพต่างๆ เทพทุกๆพระองค์ เพื่อทำการสักการะ แผ่อำนาจบารมีอันไพศาล ให้พ่อแม่พี่น้องชาวแก่งคอทุกๆท่าน ได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข พบกับความร่ำรวย นะครับผม
ลงมาแล้ว กลัวไหมวิว
นี่ครับเป็นการสักการะของสิงโตและพญามังกรไฟมหามงคล นะครับเวลาอีกสิบห้านาทีเท่านั้น นะครับเราจะเปิดทำการแสดงนะครับเวลา สิบเก้านาฬิกา นะครับอีกสิบห้านาทีเท่านั้น อีกอึดใจเดียวครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน นะครับผมในนามทีมงานสิเด็กเท้าหาพงสมาคมอุปรากรจีนแห่งประเทศไทยนะครับผู้นำทีมงานของเรานะครับเฮียเต็กนิวเซ็นเตอร์ นะครับผมทีมงานเฮียเต็กนั่นเองนะครับผม เอาละครับพ่อแม่พี่น้องอีกไม่นานจะรอ ท่านใดที่มาแล้วจับจองหาที่น่าชมกันได้เลยนะครับวันนี้เราจะได้พับกบเฮ้ยพบกับการแสดง
แล้วก็บอกหัวเขาแล้วก็หางเขา
นะครับ ทุกๆการแสดงให้รับชมกันนะครับวันนี้เรามีหลายๆการแสดงกันเลยพ่อแม่พี่น้องการแสดงสิงโตกระโดดสาวดอกไม้นะครับสิงโตต่อตัวกึ่งกายกรรมกายกรรมปลดปลายไม้ไผ่นะครับและการแสดงตลกขบขำอย่างตะแป๊ะกับสิงโตบนยอดไม้ไผ่และชุดสุดท้ายเป็นการแสดงพญามังกรระเบิดถ้ำโอ้โห นี่ครับพ่อแม่พี่น้องการระเบิดถ้ำของพญามังกรนั้นนะครับมีการแสดงสู้กับนาจาแสดงภาคภูมินะครับขึ้นไปสู้กับนาจาบนยอดเสาและสู้กับพญาผีเสื้อยักษ์กันอีกรอบหนึ่งบนปลายไม้ไผ่ นะครับวันนี้โอ้โห การแสดงนะครับเป็นถึงการแสดง